คุณผู้ชม มากิน ขนมจีนข้าวปุ้นข้าวปุ้น ไม่ใช่ขนมจีนราดหน้าราดหน้าใส่ข้าวปุ้นข้าวปุ้น เพิ่มเติมครับกลัวไม่อิ่มนะปรุงเครื่องใส่น้ำส้มชูรสหน่อยนึงจากราดหน้า มีกรอบมีกรอบ กลายเป็นขนมจีนข้าวปุ้นไปแล้วครับ แซ่บมาก นี่เราตักปลาจ่อมย่าง กินควาย หนังควาย ย่างแล้วก็มาต้ม ยังเหนียวอยู่ แซ่บ มาเลยครับมาครับ ก็ อย่าลืมครับส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันด้วย ความสนุกพอดีพอดีนะครับ ขับรถขับลาอะไรก็ เดินทางก็ ไปด้วยความเร็วพอดีพอดี ขอให้มีความสุขกันครับทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
มันแซ่บหลาย แซ่บอีหลี แซ่บแฮะแซ่บมาก อร่อย อร่อยอร่อย
อะไรอะ ภาคกลางเรียกอร่อย ภาคเหนือ ลำเต้
ลำแจ๊ะแจ๊ะ
ลำเต้เต้
แจ๊ะลำว่า ลำขนาดเหมาะขนาดครับ
ภาคอีสานก็แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ภาคใต้อะ
ลอยลอยอย่างหัว
อร่อยจังหู้
มาลอยลอยลอยอย่างหัว
พูดไปกันนะแต่ยังไม่เคยไปเที่ยวทุกภาคเลย
นะ
ใต้ไม่เคยไปทะเลอะไรเนี่ยไปเหมือนกันนิดหน่อย
ไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวลงเรือใหญ่ๆดูคลื่นใหญ่ๆงั้นด้วย
ไปเยี่ยมยายสา ไปเที่ยวหาพระอภัยมณี
ก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนที่ บ้านเกิดพญาพิชัยนี่ได้
นะ
อยู่บ้านเกิดพญาพิชัยดาบหัก
นี่ครับ
พิชัยอุตรดิตถ์
นี่เลยที่ตั้งมาแล้วครับ
เนี่ยปักหมุดเลยบ้านเกิดพญาพิชัยดาบหักมาเที่ยวหากันก็ได้ ทุ่งไร่บรรยากาศทุ่งท้องทุ่งนามานอนพักแรม
ใช่
เด็ดเลยพักแรมให้อย่างดีเลยสุดยอด คือมี บ่อนเที่ยวก็มีแค่เขื่อนชำบอน